วันนี้เรามีเรื่อง เอ่อ น่าทึ่งมาก ๆ จากโลกของภาษาเลยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
คือเมื่อเดือนสิงหาคมปี หกสิบแปด ที่ผ่านมาเนี่ย Cambridge Dictionary เขาเพิ่มคำศัพท์ใหม่เข้าไปกว่า หกพัน คำเลยนะ
โห เยอะมาก
ใช่ครับ แต่มีคำหนึ่งที่แบบทำให้หลายคนประหลาดใจมาก ๆ คือคำว่า skibidi เนี่ยแหละครับ
อืม ใช่เลยค่ะคำว่า skibidi เนี่ยแหละ คือการที่คำที่ดูเหมือนเอ่อไม่มีความหมายอะไรชัดเจนขนาดนั้นเนี่ย ได้เข้าไปอยู่ในพจนานุกรมระดับโลกอย่างเคมบริดจ์นี่เป็นเรื่องที่น่าสนใจมาก ๆ เลยค่ะ
น่าสนใจจริง ๆ ครับ
ค่ะ วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกกัน ว่าปรากฏการณ์นี้มันเกิดขึ้นได้ยังไง แล้วมันบอกอะไรเราเกี่ยวกับภาษา เกี่ยวกับวัฒนธรรมอินเทอร์เน็ต แล้วก็เอ่อโลกยุคปัจจุบันของเราบ้าง
โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มแกะรอยกันเลยดีกว่า ว่า Skibidi เนี่ยจริง ๆ แล้วมันมาจากไหนกันแน่ครับ
ค่ะ จุดเริ่มต้นจริง ๆ มันมาจากซีรีส์แอนิเมชันบน YouTube ค่ะ ชื่อว่า Skibidi Toilet
Skibidi Toilet
ใช่ค่ะ สร้างโดย Alexei Gelasimov ช่อง DaFuqBoom ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเริ่มประมาณช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ
อ๋อครับครับ แล้วเนื้อหามันเป็นยังไงล่ะครับ ไอ้ Skibidi Toilet เนี่ย
เนื้อหามันก็จะเอ่อเหนือจริงมาก ๆ เลยค่ะ เป็นเรื่องสงครามระหว่างหัวคนที่อยู่ในโถส้วมอะค่ะ
หัวคนในโถส้วม
ใช่ค่ะ สู้กับกลุ่มคนที่มีหัวเป็นกล้องบ้าง เป็นลำโพง หรือว่าเป็นทีวีอะไรแบบนี้ค่ะ
โห ฟังดูแปลกประหลาดมากครับ
แปลกแต่ดังมากนะคะ แล้วมันก็กลายเป็นไวรัลระดับปรากฏการณ์เลย โดยเฉพาะในกลุ่ม Gen Alpha
เหรอครับ ดังขนาดไหน
ดังขนาดที่ว่ายอดวิวรวมเมื่อปลายปี หกสิบหก ทะลุ หกสิบห้า พันล้านครั้งไปแล้วค่ะ
ฮะ หกสิบห้าพันล้าน เยอะมาก
ใช่ค่ะ แล้วบน TikTok Hashtag Skibidi Toilet ตอนกลางปี หกสิบเจ็ด ก็มียอดวิวไป ยี่สิบสาม พันล้านครั้งเข้าไปแล้ว
โอ้โห ไม่ธรรมดาเลย
ค่ะ หนังสือพิมพ์อย่าง Washington Post ถึงกับเรียกว่าเป็นปรากฏการณ์ออนไลน์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งปีเลยนะคะ แถมเอ่อลูกสาวของคิมคาร์ดาเชียนยังมีสร้อยคอเป็นลาย Skibidi Toilet ด้วย
โอ้โห เข้าถึงกระแสหลักขนาดนั้นเลย สุดยอดจริง ๆ แต่ที่น่าทึ่งกว่านั้น ผมว่าคือความเร็วที่มันเกิดขึ้นใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะ คือการที่คำศัพท์จากมีมในอินเทอร์เน็ตเนี่ย ถูกบรรจุเข้าไปในพจนานุกรมในเวลาไม่ถึง สาม ปีดีเลยมั้งคะ อันนี้ถือว่าเร็วมากๆ มาก ๆ จริงๆ
เร็วจริง ๆ ครับ
ถ้าเทียบกับคำอื่น ๆ ในอดีต อาจจะใช้เวลาเป็น สิบ สิบ ปีหรือมากกว่านั้นด้วยซ้ำกว่าจะได้เข้าพจนานุกรม นี่มันเหมือนเป็นหลักฐานชั้นดีเลยนะคะ ที่ชี้ว่าแพลตฟอร์มดิจิทัลอย่าง YouTube หรือ TikTok เนี่ย มันมีพลังขับเคลื่อนวิวัฒนาการของภาษาอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนจริง ๆ
อืมอืมเข้าใจเลยครับ แต่ปัญหาหนึ่งที่ทำให้คนงงกันเยอะมากเลย คือเรื่องความหมายของมันนี่แหละครับ
อ๋อ ใช่ค่ะ ความหมายมันดูไม่ชัดเจนเนาะ
ใช่ครับ ขนาด Cambridge เองก็ยังดูเหมือนไม่แน่ใจเลย บอกว่าอาจจะแปลว่าเท่ก็ได้ หรือแย่ก็ได้ หรืออาจจะแบบไม่มีความหมายตายตัวเลย แค่เป็นคำตลกตลกขำๆอะไรแบบนี้
อืมอืม
จะมีคนบน Reddit เขาคอมเมนต์ประมาณว่า นี่คุณคือพจนานุกรมนะ เลือกมาสักความหมายได้ไหม อะไรทำนองนั้นนะครับ ผมเองตอนได้ยินครั้งแรกก็ เออ งงเหมือนกันครับ
เข้าใจได้เลยค่ะ แต่ความคลุมเครือนี้แหละค่ะอาจจะเป็นหัวใจสำคัญของมันก็ได้นะ
ยังไงครับ
คือแทนที่เราจะมองว่ามัน ไร้ความหมายไปเลยอะอาจจะมองว่ามันเป็นเหมือนความรู้สึก หรือการแสดงออกที่มันยืดหยุ่นมากๆค่ะ
อ๋อ เป็น feeling
ใช่ค่ะ คล้ายๆ feeling เหมือนเป็นเครื่องมือทางภาษาอเนกประสงค์ อาจจะเป็นคำคุณศัพท์ก็ได้อย่าง not very skibidi wrist ก็คือแบบไม่ค่อยเจ๋งไม่ค่อยเท่เท่าไหร่
อ๋ออ๋อครับ
หรืออาจจะเป็นคำอุทานก็ได้ เช่น oh my skibidi อะไรแบบนี้ส่วนใหญ่ก็จะใช้เพื่อความตลกขบขันเป็นหลัก
อืมอืม
ซึ่งมันก็สะท้อนแนวโน้มของภาษาในยุคดิจิตอลเหมือนกันนะคะ ที่ความหมายเนี่ยมันมักจะขึ้นอยู่กับบริบท แล้วก็น้ำเสียง มากกว่าจะเป็นคำจำกัดความที่มันตายตัวเป๊ะ
พอ Cambridge เอาคำนี้เข้าไปปุ๊บ ก็เลยเกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์ตามมาพอสมควรเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ก็มีทั้งสองฝั่งเลย ฝั่งหนึ่งก็มองว่า เอ๊ะนี่มันการลดทอนคุณค่าของภาษาหรือเปล่า เป็นแค่กระแสชั่ววูบเหมือนคำแสลงเก่าๆที่เดี๋ยวก็หายไปหรือเปล่า หรือบางคนก็มองว่า เอ๊ะเป็นการตลาดของพจนานุกรมเองหรือเปล่าอะไรทำนองนั้น
อืม ครับ
ขณะที่อีกฝ่ายหนึ่งเขาก็มองว่านี่มันคือวิวัฒนาการตามปกติ ตามธรรมชาติของภาษาเลยนะ พจนานุกรมเนี่ยจริง ๆ แล้วหน้าที่คือเป็นผู้บันทึกการใช้ภาษา หรือที่เรียกว่า descriptivist
อ๋อ ผู้บันทึกไม่ใช่ผู้ควบคุม
ใช่ค่ะ ไม่ใช่ผู้ควบคุมหรือ prescriptivist ที่จะมาคอยบอกว่าอะไรถูกอะไรผิด อะไรควรใช้ไม่ควรใช้ การตัดสินใจของ Cambridge ครั้งนี้ ก็เลยเหมือนเป็นการยอมรับบทบาทของการเป็นผู้บันทึกนั่นแหละค่ะ
อืม อืม
แล้วก็เอ่ออาจจะเป็นกลยุทธ์หนึ่งด้วยที่ทำให้สถาบันที่ดูเก่าแก่อย่าง Cambridge เนี่ยยังคงความสำคัญ หรือยัง relevant อยู่ในยุคดิจิทัลที่มันเปลี่ยนแปลงเร็วมากๆแบบนี้
เหมือนกับว่าพจนานุกรมกำลังปรับบทบาทตัวเอง จากเดิมที่เป็นเหมือนผู้คุมกฎ มาเป็นเหมือนกระจกสะท้อนการใช้ภาษาจริงของผู้คนมากขึ้น อะไรแบบนั้นหรือเปล่าครับ
อาจจะมองแบบนั้นก็ได้นะคะ เป็นการปรับตัวให้เข้ากับความเป็นจริงของการใช้ภาษาในปัจจุบันมากขึ้น
ครับ แล้วมีอีกประเด็นหนึ่งที่ถกเถียงกันเยอะเหมือนกัน คือเรื่อง brain rot
อ๋อค่ะ brain rot หรือที่แปลประมาณว่า สมองเสื่อมหรือสมองเน่าอะไรทำนองนั้น
ใช่ครับ ใช่ครับ คำนี้ผมก็ได้ยินบ่อยเหมือนกัน คนรุ่นก่อนๆหน่อยมักจะใช้เรียกเนื้อหาแบบ skibidi toilet ที่มันดูวุ่นวาย ดูไร้สาระมาก
ใช่ค่ะ แต่ว่าในมุมมองทางจิตวิเคราะห์กลับมีข้อเสนอที่น่าสนใจนะคะว่าจริง ๆ แล้วมันอาจจะซับซ้อนกว่านั้น
ๆ ยังไงเหรอครับ
คือมันอาจจะไม่ใช่แค่ความเสื่อมถอยทางปัญญาหรือความไร้สาระเพียวๆ แต่อาจจะเป็นเหมือนกลไกการรับมือกับสภาวะโลกปัจจุบันที่มันซับซ้อน แล้วก็เต็มไปด้วยสิ่งกระตุ้นตลอดเวลา
กลไกรับมือ
ค่ะ อย่างภาพหัวคนในชักโครกที่ดูพิลึกพิลั่นน่าขยะแขยงเนี่ย มันอาจจะเชื่อมโยงกับแนวคิดเรื่องสิ่งน่ารังเกียจหรือ abject ของคริสเตวาได้
Abject
ค่ะ คือเหมือนเป็นการเผชิญหน้ากับสิ่งที่เรามองว่ามันน่าขยะแขยง หรืออึดอัดใจเกี่ยวกับร่างกายหรือความเป็นมนุษย์ของเราเองนี่แหละ แต่มาในรูปแบบที่มันตลกหรือเหนือจริงไปเลย
อ๋อ เข้าใจครับ แล้วความที่ตัวละครมันดูไม่มีตัวตนชัดเจน มีแต่หัวในวัตถุต่างๆแหละครับ อันนี้มันสะท้อนอะไรได้บ้าง
อันนั้นก็น่าสนใจค่ะ อาจจะสะท้อนถึงความรู้สึกที่เรียกว่า ego dissolution หรือความรู้สึกตัวตนสลาย
ตัวตนสลาย
ค่ะ คือความรู้สึกว่าตัวตนของเรามันเลือนลาง ไม่ชัดเจนเหมือนถูกกลืนหายไปในโลกออนไลน์ที่เราเชื่อมต่อกันตลอดเวลา ส่วนความไร้สาระแบบสุดขั้วของมัน ก็อาจจะเป็นเหมือนกลไกป้องกันตัวเอง defense mechanism ตามแนวคิดของฟรอยด์
กลไกป้องกันตัว
ใช่ค่ะ คือเปลี่ยนความรู้สึกวิตกกังวล ความกลัวหรือความไม่สบายใจต่างๆ ให้กลายเป็นเรื่องตลกขบขัน หรือความไร้สาระไปเลยแทน
อืม น่าคิดมากครับ
ดังนั้นทางว่า brain rot ที่บางคนใช้เนี่ย จริง ๆ แล้วมันอาจจะสะท้อนช่องว่างระหว่างวัย generational gap แล้วก็วิธีที่แต่ละ generation มองโลกหรือรับมือกับโลก ต่างกันมากกว่าที่จะตัดสินแค่ว่าเนื้อหามันดีหรือไม่ดี มีคุณภาพหรือไม่มีคุณภาพเท่านั้นนะคะ
โห ลึกซึ้งกว่าที่คิดเยอะเลยครับ สรุปแล้วเนี่ย การที่คำว่า Skibidi มันเข้าไปอยู่ในพจนานุกรมได้เนี่ย มันให้บทเรียนหรือข้อคิดสำคัญกับเราหลายอย่างเลยนะครับ
ค่ะ มีอะไรบ้างคะ ลองสรุปให้ฟังหน่อยค่ะ
ครับ อย่างแรกเลยก็คือ Insight แรก วัฒนธรรมอินเทอร์เน็ตเนี่ยกำลังเร่ง speed เร่งความเร็วของวิวัฒนาการภาษาอย่างที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนจริง
ใช่เลยค่ะ เร็วมาก
ๆ บทบาทของพจนานุกรมเองก็กำลังเปลี่ยนไป จากเดิมที่เป็นเหมือนผู้กำหนดกฎเกณฑ์ กลายมาเป็นผู้บันทึกการใช้งานจริงของผู้คนมากขึ้น
อืมอืมเป็น descriptivistic มากขึ้น ใช่ครับ Insight สาม ไอสิ่งที่บางคนเรียกว่า brain rot เนี่ย มันอาจจะเป็นความเข้าใจผิด หรือการมองข้ามกลไกทางจิตวิทยาที่ซับซ้อน ที่คนรุ่นใหม่ใช้รับมือกับยุคดิจิตอลก็ได้ค่ะ อาจจะไม่ใช่แค่เรื่องคุณภาพเนื้อหาอย่างเดียว และสุดท้าย Insight สี่ คือแม้แต่ปรากฏการณ์ในอินเทอร์เน็ตที่ดูเหมือนจะไร้สาระมาก ๆ อย่าง Skibidi Toilet เนี่ย มันก็อาจจะมีเสียงสะท้อนทางจิตวิทยาที่ลึกซึ้ง ซ่อนอยู่ข้างในได้เหมือนกัน
ใช่เลยค่ะ ครบถ้วนเลยแล้วมันก็ทิ้งคำถามสำคัญไว้ให้เราได้ขบคิดกันต่อด้วยนะคะ
คำถามอะไรคะ
ก็คือการที่ภาษาที่มันขับเคลื่อนด้วยมีม ขับเคลื่อนด้วยบริบทอย่างคำว่า Skibidi เนี่ยกำลังมีบทบาทมากขึ้นเรื่อยๆ มันบอกอะไรเกี่ยวกับอนาคตของการสื่อสารของเราบ้าง
อืม น่าคิดครับ เป็นไปได้ไหมคะว่า วิธีที่เราใช้แสดงออกถึงความคิด หรืออารมณ์ที่มันซับซ้อนต่างๆ เนี่ยกำลังจะเปลี่ยนไป โดยอาจจะก้าวข้ามกรอบของคำศัพท์แบบเดิมๆ ที่เราคุ้นเคยกันอยู่ก็ได้นะคะ
เป็นไปได้ครับ อนาคตของภาษานี่น่าติดตามจริง ๆ ครับ